สบายดีสบายดีพีพีเอฟซวอร์ทุกคนในมือนี่น้องเปียก็มาแบบมืดมืดขำขำเนาะเพราะว่าน้องเปียคิดหอน p p พีเอฟซวอร์ทุกคนเลยแล้วก็พิเศษพิเศษมือนี่น้องเปียก็มีแนวมานําเสนอของดีของแซ่บของหายากที่สุดในสามโลกเลยเนาะก็คือคือเห็ดปวดนั่นเอง ปวดตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดที่หายากนะเนาะว้าได้เลยว่าอ้อปีละคังค่ะนะคือมันเป็นเห็ดที่ว่าออกซาแต่ว่าเน่าไวค่ะนะแต่ว่าเวลาเราไปกินก็แซ่บอี่ีเ้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นจังใดเราก็าไปติดตามฮะสมพร้อมกันเลยเดี๋ยวนี้นะ้องเพียววาแล้วก็ว้าบัได้แล้วเพราะว่าน้ำในมันน้อยเนาะ <laughs> แล้วก็บอกว่าจิแตงเมนูอย่างเพราะว่าเฮ็ดแนวไหนก็แซ่บมืดนะน่ะพี่พี่เอฟซีก็ลองเคยคิดเบ้างว่าจิเฮ็ดเมนูแนวไหนเนาะที่แซ่บที่สุดเนาะโอเคจังไดเอาไปติดตามฮาสมฮ้องกันเลยอันนี้จ้าจิเฮ็ดแนวไหนกินดีตัวเป็นจุ้มเลยเนาะอันนี้นะอ่าคนแม่บอกว่าตอนเวลาเก็บอันนี้ก็จะเป็นจุ้มคือตัวนี้ฮะน่ะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเฮ็ดที่แบบอ่า bé hà nha là có nào vay thì sút hả nè có lời vào bé nhà nhà nó nhảy vay nó, nó. Wow. à. na xếp thằng ăn lời nó Chị hết nó đẩy kinh đi Chị hết nó đẩy kinh đi <laughs> ที่จริงเห็ดปวดนี่เขาคูดออกมาแบบเยาๆก็ได้เนาะแต่ว่าแี่เมขาแบบลบเอาลบเอาขนาดจะบเกลายนี่เนาะประมาณนี้เขาลางในนึงก็กินได้เนาะเฮ้ยอยากกินแล้วอยากกิน ียากกินแหงเนาะก็เลยว่าสามพอลูกเขาก็จีิจกแกงกินแบบเต็มมอเลยเนาะอันนี้ล้างแล้วอันนี้ยังไม่ได้ล้างเือเนาะอันนี้เอาไว้กินเมื่ออื่นจีใส่ตู้เย็นเนาะ้าบ่ใส่ตู้เย็นเนาะก็อุ้ยงามแบบนี้เมื่ออื่นเศร้าก็เต็มแต่แมงแมงมากินเนาะกินบ่ได้อันนี้ก็จีกินเมนื่อนี้แต่ว่าถามอีเม่แล้วอีเม่บอกว่าจีกแกงแล้วก็จีสซดน้ำแบบฮอนๆอนฮะนะ่ะ เพราะว่าอีแมวอยากกินแกงก็เลยว่าเออเฮ็ดตามเมนูที่อีแมวมากเนาะแล้วก็ง่ายๆอีกแกงฮะง,ง่ายกว่าตัวอื่นเนาะก็เลยว่าแกงจิ๊กจิกหน่อยหนึ่งเนะาะอเต็มมอเท้ๆเลยคนสามคนได้เนี่ยตัวอื่นก็บบแตงอย่างแล้วน้องจิกินแต่เฮ็ดตัวนี้แกงยังบุพอน,นะอยังจิ๊ปิ้งอีกเนาะนี่ anh đi chia ping nó nó có con này chiếc bỏ mất, <laughs> bên luôn, bồ mẹ, con để chít, ตัวน,นี้โบเป็นลงาง่สะอาดเนาะสีดำดำนี่มันเป็นปกติของเห็ดเวลาน้องเปียต้มเห็ดอันนี้ก็คือน้องเปียจะบบได้ใส่อย่างเลยเนาะอยู่ในนี่ก็น้องเปียใส่ลงไปแต่เป็นนัวกับเกลือเนาะประเภทเครื่องหอมไม่ยงก็จะบบได้ใส่หลายเนาะเพราะว่าน้องเปียยัางจีเสียรสชาติท่น่ะที่จริงเห็ดอันนี้บบใส่เย่งก็แซ่บเนาะ ก็เลยว่าจะบ่ใส่เนาะมีแต่หม้อมอจีปุงแล้วก็จีใส่บัวเออบัวหอมนอยนึงลงไปแล้วก็จบเนาะเพราะว่าใส่หลายแล้วก็ย่เสียรสชาติเนาะอันนี้จะมีใบผัสลัดเนาะอันนี้บผักสลัดแล้วก็บัวมีแต่ใส่ซํานี้เนาะเครือหอมนาะจะบ่ใส่หยังหลายเนาะีแบบยาวๆเลยแล้วก็จีปุงได้แล้วนะแซ่บแล้วเนาะ

อันนี้จ้าเมนูของเฮาในมื้อนี้อันนี้แจวมะถั่วดินแกงผักอันนี้มม่ยังุอันนี้มันมกปลาน้อยเถือออ่อยาดด่อเี่ยยอกกไม่ยังวะดูดเดือบ่ะอันนี้มันแกงเห็ดเนาะปิ้งเห็ดยังบ่ทันสุกเถื่อกินท่าอดบวหวแล้วเนาะ คนพ่อคนแม่ <ś led> มอยู่คุมยาไหมน่าเสียดนาะอีพอว่าหวานมาก แม่ก็กินเห็ดตอนนี้นะ้องเปียก็จีเริ่มกินแล้วนะคนพ่อคนแม่กําลังกินอยู่เนาะยู่เงินควนนะ้องเปียก็จะมืดมืดเนาะแล้วก็เวลาเฮาดังไฟแล้วก็ตาน,นี่มาแตงกินเถื่อใดก็คือแต่ไนะ้เนาะเพราะว่ามันอมีควอนไฟไหลขนาดเราก็จะมืดเนาะมันมีแต่ดอกไฟดอกเดียวเนาะ กินกับคนพอ่นพอคนแม่กินอย่างก็แซ่บ <laughs> บ่มีคำไดที่จีบันยายเลยเนาะแซ่บแหงบ่มีสิ่งใดที่มาเทียบได้ เทดปวกเลยเนาะสำหรับนอ้องเปียนแซทบแทๆเน,ะน,นเาะอร่อสุดปลวหัวมันอ๋อน,นี่อยงงเลย

เยาะน้องเปียถามคนพ่อว่าแต่ต่างกันแนวใดนน้องระหว่ังเห็ดปิงกับเห็ดแกงคนพ่อบอกว่าตัวเห็ดปิงก็หวานแล้วก็หอมเนาะแล้วก็ตัวแกงนี่หวานแต่ว่าบ่ค่อยมีความหอมขนาดแต่ว่ารสชาติก็แซ่บทั้งสองเนาะก็แซ่บหวานคือกันเนาะ

phụ nạn tố có đường chết chín hả na, bắp, từng năm có bông quốc ti nó, thế có ở tháng sáu nó, à là chết em muốn ก็ดีมือนี่คนพ่อกับคนแม่เอ่อไปทางหญ้าสวนสาลีเนาะแล้วก็ให้คนแม่ไปแต่งกินแล้วก็เจอเห็ดพวกอยู่พวกหน่วยหนึ่งเนาะมีสองหนวยแต่ว่าหนวยหนึ่งหันบ่อขนาดแล้วก็คนพ่อคนแม่ก็เอาเห็ดพวกกินอยู่ห้ได้แต่ว่ากินบ่มดแล้วก็อมาอามามัก็เสียงหยาจะบกหวงวยหูอย่าลืมโเสียงนีคืออะไรจับฟัวงวบ่อเสียงเสียงฟังไย น้องเปียถามว่าเห็นเฮ็ดปวดแล้วดีใจบอคนแม่บอกว่าดีใจมากเลยพอดีบ่มิหยังกินแดแล้วก็เฮ็ดป้วดก็แซบเดก็เลยว่าดีใจแล้วก็เออเก็บไปเก่งตอนสวยไดะเอามากินยูเฮือนพอดีน้องเปียมาก่อนน้องเปียก็ได้กินแล้วเอ๊แซบ ตอนนี้น้องเปียกับคนพอ่อคนแม่ก็กินข้าวอิ่มแล้วทีเฮี้ยมหอยเนาะคือเฮ็ดปวกนี่ก็แซ่บอีลีเลยพี่น้องเนะาะรสชาติดีมากหวานก็หวานฮนะน่ะก็โบฮูเนลจิบัหญ,ญนะ่เนาะคือมื้อนี้น้องเปียกินไหลแหงเนาะสมใจยากเพราะว่าโสดสามปีหลังนี่ก็ไม่ได้กินฮนะน่ะแล้วก็ปีนี้ก็ได้มากินเฮ็ดตัวนี้ก็ บ่ได้ออกตลอดนะคือเฮ็ดสนูนบออเ่เฮ็ดหูนูบอ่อเวลาฝนตกแล้วก็มาออกตังไม่ตามต่อเนาะแต่ว่าเฮ็ดตัวนี้ก็ออกปีละคางนะออกสะพอจอมป้วนนะปวนกว่า,างหนวยก็ออกบัานหนวยก็บ่ออกหนวยที่ออกพัดว่าเฮาไปบ่เจอเฮาก็บ่ได้กินเนาะแต่ว่ามื่อกี้ก็โชคดีเนาะที่อีเม่ไปสวนสาลีแล้วก็ได้เจอนะก็คือที่คนพ่อคนแม่เววา,าเมื่อกี้ตอนกินข้าวนี่แหลนะเนาะ อีเมกับอีพอก็เมื่อนี้ไปสวนสาลีแล้วก็พอดีฮอนยังกินข้าวแล้วก็ให้อีเมไปเตงกินแต่ว่าอ่าอีเมเคินไปยูทูบแล้วก็มันยุ่ลมตู้พันมีจังปวดสองนวยเนาะแต่ว่าหน่วยหนึ่งพันบอบกหน่วยหนึ่งพันอีเมเบิ้งแล้วก็เต็มสีขาวนะอีเมดีใจแล้วก็แบบเก็บ เรายูไฮก็มีแต่สองคนเดเนาะกินบะมืมันอ้อนไหลเด้อฮะก็กินยูไฮแล้วก็เอามายุอนแล้วก็ได้กินนะนะมื้อนี้ก็กินบะมืออีกเนาะยังใส่ตู้เย็นไว้อีกเครึ่งหนึ่งเนาะแต่เมื่ออื่นนี่กินบะได้เนาะถ้าบะใส่ตู้เย็นะก็บะหูคือกันเนาะคนก็มักแมงก็มักแบบแมงท่นก็มันอ้อมมาจะาเห็ดเองขนาดแบบตอนมื่อนี้เฮาเอาไว้ดีๆแต่ว่ามาเบิ่งเมื่ออื่นเศร้าแล้วก็มันคือหนอนนะแต่ว่าบ่แม่นหนอนมันเป็นอ่า ออจะเฮ็ดนะน้องเปียก็บอสังววนะ่งเราเนาะจิแมนเฮ็ดนอนบอกหรือว่าจังใดเนานะก็ประมาณนี้ตัวน,นั่นกูจะกินหมดเลยนะแล้วก็เฮ็ดตัวนี้ก็จะเป็นเฮ็ดที่ระยะเวลาสั้นสั้นเนาะพี่น้องคืออ็อกมื่อนี้เราก็ถ้าเฮาบอไปเจอมื่อนี้บอกเก็บมื่อนี้ฮะนะไปเจอเมื่ออื่นก็มีแต่ว่าแบบ n า w ฮะนะคือเฮ็ดที่อ่าอีแม่เก็บมาอยู่เคืออะไมื่อนี้ฮะนะอีแม่บอกว่า มือเศร้านี่เนี่ยเป็นจุมแบบนี้อยู่เลยนะตอนอยู่หายเนาะตอนสวยเนาะแล้วก็โตที่ใบใหญ่ๆก็อีพอกับอีเมก็แต่งกินอยู่หายแล้วแล้วก็เอามาอยู่บ้านแต่ตัวจุมแต่ว่ามาหอดอยู่บ้านก็ตัวจุ่มก็บ๊วไหลแล้วเนาะมันมีแต่ตัวเบใหญ่ๆเนาะก็เป็นตาซะออนะแทเอาไว้เออ ราคามันก็แพงเนาะเพราะว่าเฮ็ดต,ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดทีหายากแลกว้วก็รสชาติดีเนาะโอเคคลิปนี้น้องเปียขอลาพี่ๆไปก่อนเดอ้อฟ้าพี่ๆช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้น้องเปียด,ด้วยนะขอบใจละลายเดอ้อพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย